พระพุทธเจ้าของเราท่านตรัสว่า ตัวตนที่แท้จริงของเราไม่มี ที่มันมีตัวตนขึ้นมามันมีได้เพราะความคิดปรุงแต่งขึ้นมา ของมันเอง จริงๆแล้วตัวตนของเราไม่มีเลยสเพธัมมนาลังอภินิเวสายะ อันนี้คือ คำสอนที่ เป็นหัวใจของพระพุทธศาสนาเลย ศาสนาอื่นเขาไม่มีนะ ศาสนาอื่นเขามีแต่สอนให้ ยึดมั่นถือมั่นในอัตตาตัวตน แต่ศาสนาเรา ยิ่งใหญ่และก็ เป็นสิ่งที่อยู่เหนือทุกศาสนาก็ตรงที่ พระศาสดาของเราท่านสอนไม่ให้ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใด ศาสดาอื่นศาสนาอื่นเนี่ยไม่เคยมีเลย ที่สอนสาวกของตัวเองไม่ให้ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใด ความยึดมั่นความถือมั่น มันเป็นความทุกข์ ถ้าตราบใดที่ยังมีความยึดมั่นถือมั่น นั่นแหละคือมารดาแห่งความทุกข์ บิดามารดาผู้ให้กำเนิด บุตร ก็คือความยึดมั่นถือมั่น บุตร หรือลูกเนี่ยก็คือความทุกข์ ถ้าไม่มีความยึดมั่นถือมั่นก็ไม่มีบิดามารดาที่ทำให้เราต้องเกิด คือความทุกข์ ความทุกข์มีบิดามารดาก็คือความยึดมั่นถือมั่น ถ้าความยึดมั่นถือมั่นมันไม่เกิดขึ้นความทุกข์มันก็ไม่เกิดขึ้นพวกเราจดจำคำนี้ไว้ ให้ขึ้นใจเลย ไม่ว่าจะสิ่งใดเรื่องใดก็ตาม ถ้าไม่ยึดมั่นถือมั่นเรื่องนั้นไม่มีคำว่าจะ ก่อความทุกข์ ให้กับเราได้เลย ถามว่าความยึดมั่นถือมั่นมันเกิดจากใครก็เกิดจากเรา เรายึดว่าลูกเรา สามีเรา หลานเรา ทรัพย์สินของเรา ทุกสิ่งทุกอย่างเรามี ความยึดมั่นถือมั่น วิ่งออกนอกหน้า เรามีความยึดมั่นถือมั่นกับทุกสิ่งทุกอย่าง ว่ามันเราของเราเราของเรา ถ้าเรามีความรู้สึกว่าสิ่งนั้นเป็นของเรา จริงๆแล้วเรากลายเป็นของมันต่างหาก ถ้าสิ่งนั้นเป็นของเรา จริงๆนะเราเป็นของมันต่างหากทำไมถึงกล่าวเช่นนั้น เพราะว่า เราจะผูกติด กับสิ่งนั้นทันทีเลย สิ่งนั้นมันดี เราก็พลอยดีไปกับมัน สิ่งนั้นมันร้ายเราก็พลอยร้ายไปกับมัน ขึ้นก็ขึ้นกับมันลงก็ลงกับมัน มันจะไปซ้ายไปขวาก็ไปกับมัน พูดง่ายๆว่าอารมณ์ความรู้สึกของเราเนี่ย จะแขวนไว้ กับสิ่งที่เรายึดมั่นถือมั่นนั้นทันทีเลย ไม่เป็นตัวของตัวไม่เป็นตนของตน ความคิด ก็เป็นความคิดของฉัน คำพูดก็เป็นคำพูดของฉัน การกระทำก็เป็นการกระทำของฉัน นี่คือสัพเพธัมมนารังอภินิเวสายะ ถ้าเป็นฉันเป็นของฉันแล้วไม่ทุกข์ไม่มีเลยท่านถึงบอกเราว่า หัวใจ ของพระพุทธศาสนามันอยู่ที่ว่า สิ่งทั้งหลายทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่น มีนักศึกษา หญิงคนหนึ่งกับเพื่อนประมาณสัก20 คน ไปสนทนาธรรมกับ หลวงพ่อเจ้าคุณพุทธทาส เมื่อหลายสิบปีที่แล้ว ผู้หญิงคนนี้เนี่ย ก็สนทนาธรรม กับ หลวงพ่อเจ้าคุณพุทธทาส แต่ว่า ก่อนจะกลับเนี่ย หลวงพ่อท่านบอกว่าหนู จำคำสอนไว้คำหนึ่งนะ หนูจำอะไรไม่ได้ไม่เป็นไรขอให้จำคำนี้ไว้ว่าสัพเพธัมมนารังอภินิเวสายะ สิ่งทั้งหลายทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่น เพราะความยึดมั่นถือมั่นเนี่ยมันนำมาซึ่งความทุกข์ ที่ใดไม่มีความยึดมั่นถือมั่นที่นั้นก็ไม่มีทุกข์ทุกข์เกิดเพราะความยึดมั่นถือมั่น หลวงพ่อเจ้าคุณอุทาท่านก็สอนสั้นๆอย่างเงี้ยก่อนจาก ทีนี้เหตุการณ์มันล่วงเลยมาประมาณสัก21 ปี21 ปีเนี่ย เขาก็มีลูก อายุ19 ปีกำลังจะเข้ามหาลัยปีหนึ่งแล้ว มีวันหนึ่งเขา นอนก็ร้องไห้ นั่งก็ร้องไห้ยืนก็ร้องไห้ เดินก็ร้องไห้ ทำไมถึงร้องไห้ ที่ร้องไห้เพราะว่าเขาจับได้ว่าสามีของเขาเนี่ย แอบไปมีเมียใหม่ เขาทำใจไม่ได้ที่จะต้องสูญเสียของรัก เขาไม่รู้จักวิธีการยิงปืนว่าเขายิงอย่างไร แต่เขาลงทุนไป เรียนวิชายิงปืน แล้วก็ไปฝึกหัดยิงปืนอยู่เป็นเวลาต้องหลายวัน เพื่อที่จะยิงปืนให้แม่นที่สุด กะว่าจะยิงสามีตัวเองให้ตายแล้วก็ยิง คนนั้นที่มาแย่งสามีเธอให้ตายไปพร้อมกัน กะจะยิงศีรษะมันทั้งคู่เลยว่างั้นเถอะ เสร็จแล้ว การคิดของนางเนี่ย นางก็มีความลังเลใจว่า เอ๊ะ ถ้าเรายิงนะ ถ้าเขาจับได้ สามีเราก็ตาย ไอ้หญิงชู้คนนั้นมันก็ตาย เราถ้าถูกจับได้เราก็ต้องไปติดคุก ติดตาราง แล้วลูกเราจะอยู่กับใคร คิดไปก็ ตัดสินใจ ให้มันเด็ดขาดไม่ได้ว่าเราจะฆ่าดีหรือไม่ฆ่าดี แต่คิดถึงคนอื่นเขามาแย่งคนรักของสามีที่ไรมันก็ กุ้มอกกุ้มใจ น้ำตามันไหลพังพลูออกมา จนในที่สุด ลูกสาวเนี่ย ก็เห็นกิริยาการของแม่แม่ร้องไห้ ลูกสาวก็เลยถามว่าแม่แม่ทำไมร้องไห้ แม่ร้องไห้อย่างนี้มานานแล้วเหรอ แม่ร้องไห้อย่างนี้มาหลายวันแล้วลูก ทำไม มีเรื่องอะไรที่แม่ไม่สบายใจแม่บอกลูกมาสิ บอกความจริงลูกมา แม่ใครทำอะไรแม่ แม่ก็เลยเล่าเหตุการณ์ ที่เกิดขึ้นกับแม่ ให้ลูกฟังก็คือพ่อแอบไปมีเมียใหม่ พอลูกได้ยินเช่นนั้นเนี่ย ลูกเนี่ย ก็เคยไปวัด สวนโมก ไป ศึกษาธรรมะกับหลวงพ่อเจ้าคุณพุทธทาสมาเหมือนกัน หลวงพ่อเจ้าคุณพุทธทาสก็บอกเด็กคนนี้มาเหมือนกันว่า สัพเพธัมมนารังอภินิเวสายะ ถ้าพวกเราได้เคยฟังธรรมะของ หลวงพ่อท่านเจ้าคุณพุทธทาสเนี่ย ท่านจะชอบพูดคำนี้มากที่สุดเลยสเพธัมมนารังอภินิเวสายะ ท่านถือว่าคำคำนี้เนี่ยเป็นเพชรในพระไตรปิฎกเลย เพชรคือสิ่งที่มันล้ำค่ากว่าวัตถุ ของมีค่าใดๆในโลก ท่านถือว่า คำสอนที่เป็นเพชร คือคำสอนที่มีค่าที่สุด ในบรรดาคำสอนของพระพุทธเจ้าก็คือสัพเพธัมมนารังอภินิเวสายะ ลูกสาวก็ได้ยิน แม่ก็ได้ยินเมื่อ21 ปีที่แล้ว ลูกพูดเตือนสติแม่ขึ้นมาแม่ หลวงพ่อเจ้าคุณพุทธทาส ท่านสอนไว้ว่าสัพเพธัมมนารังอภินิเวสายะ สิ่งทั้งหลายไม่ควรยึดมั่นถือมั่น ไม่ใช่หรือแม่ พอพูดเช่นนี้เนี่ย แม่ คิดได้มีสติขึ้นมา ก็เลยกลายเป็น คนที่ไม่ได้เป็นฆาตกรฆ่าสามีตัวเองและก็หญิงชู้ คนเราถ้าไม่มีสติเนี่ย ทุกข์มันก็โผล่ขึ้นมา ทุกข์มันจะหายไป ทุกข์มันจะหมดไปก็ต่อเมื่อว่า เราต้องมีสติรักษาใจ ถ้าเรามีสติรักษาใจอัตตาตัวตนมันโผล่ไม่ได้ อัตตาตัวตนที่มันโผล่ได้เพราะว่ามันไม่มีสติ ประคองรักษาใจ เพราะสตินี่เป็นเรื่องที่สำคัญมากเลย ถ้าใครไม่มีสติรักษา กายใจเมื่อใดเนี่ย กายกับใจมันก็เกิดเป็นกายของกู ใจของกู และก็มีของของกูมีกู ถึงมีของของกู ถ้าไม่มีกูก็ไม่มีของกู นี่คือหลักการ ที่หลวงพ่อเจ้าคุณพุทธทาสท่านสอนลูกศิษย์ของท่านง่ายๆท่านจะชอบพูดคำว่ากูของกูนี่เป็นหลักเลย หลวงพ่ออยากพูดว่าใจของพวกเราเนี่ยมันประกาศ ความเป็นเจ้าของในกายในใจ อยู่แทบตลอดเวลาเลย มีแต่ของกู ของกูของกูประกาศกล้องอยู่ในใจ นะ แสดง ความยึดมั่นถือมั่นในอัตตาตัวตนนี้อยู่ในใจประกาศความเป็นเจ้าของอยู่ในใจ แทบตลอดเวลา มี เวลาไหนบ้างที่เราไม่ประกาศความเป็นเจ้าของ ของกายของใจ ถึงเราจะปฏิบัติเอาเป็นเอาตายมากแค่ไหน ถ้าเราไม่สามารถข้ามพ้นอัตตาตัวตนนี้ไปได้ คือความรู้สึกที่ว่าเป็นฉันและของฉันเนี่ย เราไม่มีทางที่จะดับทุกข์ได้เลย ซิกมันฟรอยด์ได้กล่าวไว้ว่า กามารมณ์คือต้นเหตุแห่งปัญหา ซึ่งเป็นความทุกข์ทุกอย่างในโลก แต่พระพุทธเจ้าของเราท่าน ตรัสได้ละเอียดลึกซึ้งกินใจได้ ควบคุมหมดทั้งจักรวาลเลย สิ่งที่จะทำให้เราเป็นทุกข์มันมาจากอะไร พระบรมศาสดาท่านตรัสว่าความยึดมั่นถือมั่น นั่นแหละเป็นเหตุแห่งทุกข์ ถ้าไม่มีความยึดมั่นถือมั่น ทุกข์มันก็ไม่เกิด เหมือนอย่างที่พูดเริ่มต้นบอกว่าความยึดมั่นถือมั่นคือบิดามารดา ผู้ให้กำเนิดความทุกข์ ถ้าเราฆ่าความยึดมั่นถือมั่น ก็คือเราฆ่าพ่อฆ่าแม่ ผู้ที่จะทำให้เราต้องเกิด ก็คือความทุกข์ ในสมัยพุทธกาลเนี่ย มี พระรูปหนึ่ง ท่าน ได้จีวรมาจากพี่สาว พี่สาวเนี่ยทอผ้าแล้วก็ เย็บจีวรถวายท่าน ท่านดีใจมาก ความดีใจ อันเกิดขึ้นจากความยึดมั่นถือมั่นว่าจีวรของฉัน ประกอบกับท่านป่วย ท่านป่วยเป็นโรคอะไรหลวงพ่อก็จำไม่ได้นะ ท่านมรณภาพ ในขณะที่จิตมีความยึดมั่นถือมั่นกับจีวรที่ได้มาใหม่ เรื่องนี้หลวงพ่อพูดให้พวกเราฟังบ่อยเหมือนกัน แต่วันนี้อยากพูดให้ ฟังใหม่เพื่อให้มัน ประกอบ กับสิ่งที่หลวงพ่อพูดได้ชัดเจนขึ้นเรื่องความยึดมั่นถือมั่น ว่ามันเป็นทุกข์อย่างไร ตายแล้วมันก็ยังเป็นทุกข์ เพราะความยึดมั่นถือมั่นเพราะความยึดติดนั้นต่อไป มันไม่ใช่ยึดแต่ภพนี้ชาตินี้ทุกข์แต่ภพนี้ชาตินี้ ความยึดมั่นถือมั่นหรือความทุกข์มันยัง ซึมลึกและก็ตามติด พวกเราไปทุกภพทุกชาติเลยถ้าบาปใดเราละมันไม่ได้ ความยึดติดมันก็ยังจะคู่กับ จิตและวิญญาณของพวกเราต่อไป มันไม่ใช่ว่าความยึดมั่นถือมั่นในทุกข์ทั้งหลาย มันจะจบสิ้น เพราะความตาย มาพรากเราจาก ไปจากความยึดมั่นถือมั่นไม่ใช่เลย เหมือนภิกษุรูปนี้เนี่ย ตาย แต่ก็ยังมีความยึดมั่นถือมั่นในจีวรนั้นอยู่ วาระจิตสุดท้ายที่มีความยึดมั่นถือมั่นกับจีวรก็เลยทำให้ไปเกิดเป็นเรนเห็นไหม ไปเกิดเป็นเรน อายุของเรนเนี่ยมันอยู่ประมาณสัก7 วัน ภิกษุรูปอื่นจะไปเอาจีวรของท่านมาใช้เนี่ย พระพุทธเจ้าท่าน ห้ามเลยอย่าภิกษุทั้งหลาย อย่าไปเอาจีวรผืนนั้นมาใช้ เพราะจีวรผืนนั้นยังมีเจ้าของ ถ้าคนทั่วไปก็คงจะถามพระองค์ต่อว่าอ้าว ทำไมมีเจ้าของในเมื่อเจ้าของเขาตายแล้ว พระบรมศาสดาท่าน ตัดตอบไปบอกว่าขณะนี้เนี่ย เจ้าของเขา ตายมาเป็นเรน อยู่ในจีวรผืนนี้ เป็นเรนตัวน้อยๆที่มัน วิ่งไป วิ่งมาแล้วมันก็พูดประกาศความเป็นเจ้าของว่าของฉันของฉันไปทั่ว ทุกพื้นที่ของจีวรเลย มันไม่ไต่ มันไม่เคลื่อนที่ ด้วยการที่มัน ไม่แสดงความเป็นเจ้าของ เลนตัวนี้มันประกาศความเป็นเจ้าของของกูของกูของกูวิ่งผ่านไปทั่ว จีวรผืนนั้นเลยถ้าเราไปเอามา เลนตัวนี้มันก็จะ เกลียดชังเคียดแค้นพยาบาท สุดท้ายแทนที่เขาจะสิ้นใจ ไปดีแต่เขาก็ต้องสิ้นใจไป ด้วยความผูกใจเก็บด้วยความ อาฆาตเคียดแค้นชิงชัง บุคคลที่เอาจีวรเข้าไป รอให้พ้น7 วันไปก่อนพวกเธอถึงแบ่งกันไปเอา จีวร ผืนนี้มาใช้ก็แล้วกัน พระบรมศาสดาท่านยังต้องรอให้เรนตัวนั้นตายก่อนเลย ถึง ให้ ภิกษุรูปอื่นไปเอาจีวรมาใช้ เห็นไหม ลักษณะอย่างนี้เนี่ยมีเยอะแยะ ตายแล้วใจมันผูกติด ตายแล้วใจมันยังคล้องเกี่ยวกับลูกกับหลานทรัพย์สินเงินทอง ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใด เราก็ไปไม่ไกลจากสิ่งนั้นอยู่กับสิ่งนั้นแหละ ใจเรามีความพันผูกกับใครยึดมั่นถือมั่นมีปัญหากับสิ่งใด ตัวเราใจเราก็จะมีปัญหากับสิ่งนั้นแหละ ใจที่อิสระปลอดโปร่ง ไม่มีความยึดมั่นถือมั่น ต่อสิ่งใดทั้งสิ้น ถึงจะได้ชื่อว่าเป็นใจที่มีความสุข ที่แท้จริง อย่ามีว่าลูกกู ของกู ถ้ามีลูกกูของกูทรัพย์สินของกู จริงๆแล้วเนี่ย เราเป็นของมันทันทีเลย เพราะเราต้องทุกข์กับมันไง ถ้าไม่มีกูของกูนะ ความทุกข์มันก็ไม่เกิด บางครั้งบางทีหลวงพ่อถึงพูดหนักๆว่า ของกู กูหรือของกูนั่นแหละคือโคตร พ่อโคตรแม่ ของกิเลสทั้งหมดเลย บางครั้งหลวงพ่อเคยแนะนำ คนทั้งหลายว่า ให้ทำใจให้เกิดความสงบ แล้วเพ่งไปดูที่ หัวใจของเรา เพ่งไปดูที่หัวใจของเรา แล้ว เราบอกกับมัน ได้ไหมว่า กูไม่มีกูไม่มีกูไม่มี สติเรา ยี่ไปที่หัวใจ บอกกับมันให้ได้อยู่ทุกขณะว่ากูไม่มีกูไม่มีกูไม่มีได้ไหม ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันออกไปจากกูทั้งนั้นแหละโคตรเหง้าแห่งอารมณ์ความรู้สึกที่มันเป็นทุกข์มันออกไปจากกูทั้งนั้นแหละ อารมณ์ความรู้สึกนึกคิดที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ถ้าหากไม่มีกูเข้าไปเป็นเจ้าของเนี่ย อารมณ์ความรู้สึกนึกคิดเหล่านั้น ก็ไม่เป็นสิ่งที่ทำร้ายเรา อารมณ์ความรู้สึกนึกคิดเหล่านั้นที่มันทำร้ายเรา เพราะ มันมียาพิษ แฝงเข้าไปกับอารมณ์ แห่งความรู้สึกนั้นก็เลยกลายเป็นอารมณ์ความรู้สึกที่มันเป็นพิษ พิษนั้นมันเกิดจากความยึดมั่น ถือมั่นถ้าว่าพวกเราจำธรรมะ จำคำสอนของพระพุทธเจ้า ไม่ได้สักหัวข้อเลย แต่ถ้าหากเรา ไม่หลงไม่ลืมคำว่าสพเพธัมมนารังอภินิเวสายะ เราบทนี้เป็นบทแห่งการภาวนาของเรา เราเอาบทนี้เป็นบทในการที่สอนจิตสอนใจ ของเราอยู่เสมอเสมอ เราก็สามารถที่จะพ้นจากความทุกข์ได้ ธรรมะเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องรู้มาก ขอเพียงแค่เรารู้ในสิ่งนั้น ที่มันเป็นไปเพื่อการทำให้เราคลายความยึดมั่น คลายความยึดติดได้ แค่นั้นแหละ มันก็เพียงพอแล้ว สำหรับการที่เรา จะรู้ธรรมะ รู้ใด ก็ไม่มีความหมาย ถ้ารู้นั้น มันไม่ก่อให้เกิด การ หมดความยึดมั่นถือมั่น ถ้ามันรู้เพื่อเป็นไปเพื่อความยึดมั่นถือมั่น นั่นไม่ใช่รู้ที่เป็นการ อุปการะคุณแก่เรา คือมีคุณ ต่อเรา แต่มันกลับกลายเป็นรู้ที่เป็นโทษต่อเรา เพราะความรู้นั้นมันเป็นความรู้ ของ ความยึดติด ของความหมายมั่นของความยึดถือ ถามใจเราเรามีบ้างไหมที่เราอยู่ในสภาพ ที่เราไม่ประกาศ ความเป็นเจ้าของในกายในใจเนี่ย ประกาศความเป็นเจ้าของในกายในใจนี้ อยู่แทบตลอดเวลาเลย จะมีเงินเป็นหมื่นล้านแสนล้านตาหน้าเลยว่า ตายไป เราก็ เป็นทุกข์อยู่ดี อย่าว่าแต่ตายเป็นทุกข์เลยอยู่ก็เป็นทุกข์ ไปก็เป็นทุกข์ ทุกข์มากด้วย มีอัตตาตัวตนเยอะ ก็ทุกข์เยอะ มีอัตตาตัวตนน้อยก็ทุกข์น้อย ทุกข์มีเพราะมีเรามีเราจึงมีทุกข์ ถ้าไม่มีเราก็ไม่มีทุกข์เลย ทุกข์มีเพราะยึด ไม่มียึดก็ไม่มีทุกข์เลย